Trap Member ของเราในเดือนนี้เนี่ยผมขอขอบคุณคุณ Resident Evil คุณสกายเลดคุณปกป้อง คุณไมค์คุณสิทธิโชค คุณสศินิพา คุณสุทธิพงศ์คุณสายฟรี V8 และคุณนับแชท .jpg มากครับ ที่สนับสนุนในเดือนนี้ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับผมขอต้อนรับสู่ VFT by TRAP Channel กลับมาอีกแล้ววันนี้เราจะมารีวิวเจ้านี่เลยเพิ่งออกมาสดๆร้อนๆเลยกับ V นะครับ BT03 นั่นเอง ก็เดี๋ยวจะมีคลิป-1-2เนาะแล้วก็ในคลิปจะมีรีวิว skill ทั้งคู่นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลย หน้ากล่องก็จะเป็นรูปไอจินะครับ แล้วก็ จะยืนคู่กับอันเฟดเลย แล้วก็ตัวข้างในกล่องเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกรามอนะครับของ clan โกรพาลาดินนั่นเองไม่ได้อยู่รอยอนนะภาคนี้อยู่โกพาลาดินเลย มาดูข้างหลังกันนิดนึงครับ ก็จะมี clan นะครับโกพาลาดินรอยอนพาลาดินนารุคัมมินะครับผมนะโกมี 13รอยอน 13 และนารุมี 18 นั่นเอง ซึ่งโกกับรอยอนเนี่ยก็น่าจะรู้ว่าเป็นของเสริมและนารุก็เป็น booster ของมันชุดแรกด้วยนั่นเองนะครับโอเคก่อนอื่นเลยย้ำกันอย่างทุกคลิปนะครับผมนะเวลาเปิดมาเนี่ยจะมีแถบแดงๆนี่นะ ถ้าไม่มีแถบแดงๆนี่นะครับผมแปลว่า ถูกแกะไปแล้วหรือก็ตามหรือถ้าถูกแกะไปแล้ว ก็จะมีสัญลักษณ์อย่างนี้ด้วยนะครับ นี่มันจะเขียนว่า open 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 อย่างนี้เลยนะโอเค ต้องเป็นแบบแดงๆ เต็มๆอย่างเมื่อกี้นะครับ เปิดมาก็จะมีของสุ่มหลังกล่องเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งของสุ่มหลังกล่องมีอะไรมาดูกันนะครับ ใบแรกครับผมโอเคไม่มีอะไรล้อเล่น อันนี้ใบแปะโฆษณาเขาเฉยๆอ่ะของสุ่มหลังกล่องเราจะได้เป็นโอ้ gift โคลินนะครับ ก็ของสุ่มหลังกล่องหลักๆ ก็จะเป็น Imaginary Gift นะครับของ clan นั้นๆในชุดมันนะครับ แล้วก็ OR นะครับก็คือ OR คือ art เก่านั่นแหละนะครับผมโอเค มาขออนุญาตดูกันไวๆไปก่อนแล้วจะได้รีวิว skill นะครับโกพาดินหน้ากล่องก็จะเป็นฟอยล์ใบเดียวเนาะนะครับพวกนี้จะเป็น VR นะครับแล้วก็เป็นพวก Triple Rare ไล่ลงมานะครับหลักๆเนี่ยในชุดนี้ก็เรียกได้ว่า3 clan เนี่ยโหดทุก clan ครับมีคนรอจะเล่นในทุกๆ clan เลยนะครับนะโกรอยอนเอออย่างเงี้ยโอ้โหแน่นอนครับมีคนรอเล่นอยู่แล้ว รวมถึงนารุคามิที่ออกของเสริมมาในชุดนี้ด้วยงั้นก็ VR นะครับนะหลายๆคนก็รอเล่นของเสริมของนารุอยู่เช่นกันนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่ามาให้เล่นกันแล้ว เพราะว่าตอนนั้นมาไม่มี trigger ให้ แล้วก็ในนี้จะมี Imaginary Gift มารอบนี้ให้มาถึงอย่างละ2ใบเลยนะครับนะทั้งForce Accel แล้วก็ Protect นะครับ ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย <coughs> อันนี้ขอบ่นนิดนึง จริงๆจะบอกว่าบ่นก็ได้แหละนะครับ คือซื้อเจ้านี่4กล่องมาได้8ใบถูกไหมแต่ในชุดเนี้ยมันไม่มี Protect เว้ย มันมี Accel 2ใครนี่1ก็คือ แล้วก็อีกกล่องหนึ่งอ่ะมันเป็น Protect ทั้ง2 clan เลย แล้วมันก็ไม่มี gift ให้มันก็มี gift Protect แค่ชุดเดียวเหมือนกันก็แบบแปลกดีใครซื้อ8กล่องก็จะไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกแต่ถ้าซื้อแบบข้างเดียวก็นะครับนะอ่ะมารีวิว skill กันเลยนะครับผมนะ ก็ <coughs> อาจบางทีอาจจะไม่ได้เรียงเกรดหรืออะไรอย่างนี้จะไปเรียงแค่ของในชุดมันนะครับ ใบแรกนะครับผมขออนุญาตโฟกัสก่อนนิดนึงโอเค ซูมนิดนึงจะได้เห็นกันชัดๆใบแรกนะครับกับดีมเพนเตอร์มี text auto ในช่อง rear guard ครับ เมื่อลงสนาม ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ด คุณสามารถนำการ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจาก drop zone คุณ 1 ใบนำไปไว้ใต้กองการ์ด ถ้านำไปไว้ใต้กองการ์ด unit นี้จะบวก 5,000จนจบ turn อันนี้เป็นตัวเก็บของครับ แต่ต้องบอกก่อนว่า ในส่วนของรอยอนตอนนี้ตัวที่เรียกหรือค่า cost ของ skill จริง ๆ ก็ยังไม่ค่อยมีนะครับ อาจจะใช้ยากนิดนึงนะณตอนนี้ณปัจจุบันนะ อนาคตไม่แน่ครับผมก็เดี๋ยวมีตัวเพิ่มออกมา อ่ะตัวต่อมาครับอัศวินแห่งมิตรภาพเครมี2 text text แรกเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อ ลงสนามนะเมื่อลงสนามคุณสามารถ counter blast 1ค้นหาอัศวินแห่งความภักดีเบดิเวีย ก็คือเกรด2ที่เล่นคู่กับมันนั่นแหละนะครับจากกองการ์ดหนึ่งจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard แล้วสลับกองการ์ดมีอีก text หนึ่งครับในช่อง rear guard เป็น text continue ในการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ให้เบดิเวีย unit นี้จะบวก 3,000 เป็น boost 11,000นั่นเองนะครับ ก็เล่นคู่กันครับ มาถึงภาคนี้ก็ยังเล่นคู่กันอยู่ ตัวต่อมาครับ อันนี้เป็นรอยอนนะ แต่หน้าเหมือนโกนะครับอาเบลเกานะครับอาเบสเกามี text auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ด unit นี้จะบวก 5,000 จนจบ turn ครับ อันนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ใช้กับมันได้ดีๆเท่าไหร่ ตัวต่อมาครับ อันนี้ก็ยังเป็นรอยอนอยู่นะ ถึงจะน่าจะเหมือนพยาบาลก็เถอะDramatic Composure มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดคุณ unit บวก 5,000 จนจบ turn นะครับ อันนี้ก็มีแต่ text เรียกลงมาบวกพลังทั้งนั้นเลย ตัวต่อมาครับเป็นตูดหมานะครับเป็นคอกี้นะครับพิสเกล มี text auto ในช่อง vanguard rear guard เมื่อลงสนามทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบทิ้งการ์ดเกรดหนึ่งหรือ ต่ำกว่าจากมือคุณหนึ่งใบจั่วการ์ดหนึ่งใบนี้บวก3,000อันนี้เหมือนตัวเปลี่ยนมือนะ เพราะว่ามันทิ้งต่ำกว่า ตัวต่อมาครับ ก็ยังเป็นเกรดหนึ่งอยู่อัศวินแห่งดาบ ต้นแบบลูเซีย มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ vanguard ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่านำ unit เข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ call การ์ดจากมือคุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard อ่ะตัวนี้แหละที่เป็นตัวที่ แอบเอาไว้เล่นนะครับ กับตัวนั้นเพราะว่ามันเป็นเรียกด้วยค่า cost ในพวกลงจากมงจากมืออะไรอย่างเงี้ยนะลูเซียใช้เล่นได้ ตัวต่อมา เอลปากัสนะครับมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณ ลงสนามด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดนะครับมีบวก 3,000 และได้รับความสามารถ boost เป็นเกรด2ที่กลายเป็นตัว boost ได้นั่นเอง ตัวต่อมาครับ เกรด2อยู่ นะอัศวินแห่งเกียรติยศนะครับคาดาลาคุส มี text continue ในช่อง guardian ถ้า damage ของคุณมี 4 ใบหรือมากกว่า shield มันจะบวก10,000อ้อตัวนี้ปาปุ๊บเป็น shield 15,000เลยนะครับ ถ้าเรามี 4 ใบก็ช่วงปลายๆเกมอะ ตัวต่อมาครับเลนเจอริงแองเจิลมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ ลงสนามคุณสามารถ Call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากมือคุณ1ใบลงช่อง rear guard ถ้าคุณ call unit จะบวก 5,000จนจบ turn ใบนี้ก็เป็นใบอีกใบหนึ่งครับที่เอามาเล่นกับพวกที่ call ลงมาจากมือนั่นเอง แต่หลักๆไม่ค่อยมีคนเล่นนะพูดตรงๆ ตัวต่อมาครับเป็นเกรด3และอัศวินอัจฉริยะเอล เอ็มลิส มี text active ครับจากมือถ้า vanguard ของคุณเป็นเกรด2หรือสูงกว่า counter blast 1ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบค้นหาตัว ค้นหาตัวมันเองครับเอลลิสเนี่ยไม่เกิน2ใบจากกองการ์ดคุณแสดงการ์ดเหล่านั้นและนำขึ้นมือ สลับกองการ์ดคุณและ call การ์ดจากมือคุณ2ใบลงช่อง rear guard มันจะเป็นสายที่เล่นเอาไว้ call และตัวนี้มันไม่มี Imaginary Gift ด้วย ก็เลยแบบโดน drop ไปพอสมควร ตัวต่อมาครับ นักดาบระเบิดเพลิงนะครับ แล้วก็นักดาบกำเพลิงกัปปนาตพารามิเนสมี text auto อันแรกเป็นในช่อง van ช่อง rear ครับ เมื่อลงสนาม soul charge 1คือจะลงช่องไหนก็ soul charge มี text หนึ่งเป็น text auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard เหมือนกันนะครับ เมื่อ มีการ์ดถูกถอดลง drop zone จาก soul ของคุณนะครับ unit จะบวก 5,000ถ้าเช่นสมมุติว่ามีสมโซเซฟอย่างเงี้ยไปเล่นกับโซเซฟโซเซฟถอด5ใบ unit นี้บวก 25,000นะ เพราะมันบวกใบละ 5,000 มันไม่ได้แบบต่อครั้งมันบอกต่อจำนวนใบไปเลย ตัวต่อมาครับเบดิเวีย มี text auto ในช่อง vanguard เมื่อลงสนามครับ คุณสามารถ call อัศวิน ไอสามารถ call ไอตัวร่างเกรดหนึ่งของมันอะไอ call เกรดหนึ่งที่เล่นคู่กับมันอะตัวเคลจากมือลงช่อง rear guard ได้ถ้าคุณ call จั่วการ์ดหนึ่งใบนะครับถ้ามาลงสนามปุ๊บแล้วเรา call เคลก็จะได้จั่วการ์ดหนึ่งใบและมี text หนึ่งแคป text continue ในช่อง rear guard เมื่อ unit นี้ถูก boost ด้วยเคลนะครับจะบวก 3,000 เหมือนกันเท่ากับว่าถ้ามันต่อตูดกันตีอย่างเงี้ยทั้งเคลทั้งเบริเวียจะบวกกันทั้งหมดตัว 3,000 เป็น 6,000 เลยนะ แล้วก็สุดท้ายครับกับตัว VR ในชุดกับโมนัส Sanctuary Alfred นะครับมี text continue ในช่อง vanguard Blaster Blade ของคุณในช่อง rear guard และ guardian นะครับพลังโจมตีจะบวก10,000 shield จะบวก 5,000 ก็คือถ้าอยู่ในช่อง rear Blaster Blade เราจะตี 20,000 เลย แล้วถ้าอยู่ใน shield Blaster Blade เราจะป้องกันถึงได้ถึง 10,000 และมี text auto ในช่อง vanguard ครับเมื่อลงสนาม counter blast 1 soul blast 1นำ Blaster Blade จาก drop zone เรา 1 ใบนะครับเอาขึ้นมือคุณจนจบ turn แล้วก็ unit นี้บวกหมื่น 15,000 unit นี้บวก 15,000และถ้าเรามีอัลเฟดนะครับในชื่ออยู่ใน soul จะบวกคิก็คือเอามาง่ายๆ ลงสนาม counter blast 1 soul blast 1เราก็เอา Blaster Blade 1ใบเก็บจาก drop zone เราเก็บขึ้นมือได้ แล้วมันก็จะบวก 15,000แต่ถ้าเราอยากได้คิเพิ่มมันต้องมีอัลเฟด1ใบใน soul ซึ่งอาจจะ ride ทับมันเองถึงจะมีคีอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็มี trick นิดนึงก็คือไอตอน counter blast soul blast เนี่ยเราสามารถ soul blast Blaster Blade ออกไปได้เลยนะ พอเรา soul blast Blaster Blade ออกไปได้เนี่ยเราก็สามารถเก็บ Blaster Blade ใบนั้นกลับขึ้นมือได้เช่นกันครับโอเครอย่อนหมดแต่เพียงเท่านี้ มาที่โกรพาลาดินกันใบแรกครับผมกับชาร์จเกามี text auto ในช่อง vanguard หรือ rear guard เมื่อมันลงสนามจากมือเรา unit บวก 5,000 จนจบ turn ครับโคตรง่ายเลย ลงมาแม่งตี 12 เลยนะครับ ตัวต่อมาครับ ก็อัศวินแห่งความการโต้กลับนะครับ ดีอะไรดีกูเอลัสนะครับ มี text ใน continue ในช่อง rear guard นอกเหนือจาก turn ที่ลงสนาม unit นี้จะบวก 3,000 ก็คือไม่ใช่ turn ที่มันลงสนามอะ turn อื่นๆนะครับนอกเหนือจาก turn ที่มันลง มันจะบวก 3,000 ยิ่งอยู่นานยิ่งเก่งเอาง่ายๆอ่ะตัวต่อมาครับกับโฮสเปโร่ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณลงสนามในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ ค่า cost หรือความสามารถของการ์ด ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ด unit บวก 5,000 จนจบ turn ก็คือถ้ามีตัวลงด้วยความสามารถหรืออะไรเงี้ยเนาะอันนี้ก็เป็นตัวที่แบบเล่นไว้ call ตัวต่อมาครับเกรดหนึ่งมี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ vanguard ของคุณมีเกรด3หรือสูงกว่านำ unit เข้าสู่ soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ call การ์ดจากมือคุณหนึ่งใบลงช่อง rear guard อันนี้เหมือนเป็นใบเปลี่ยนมือนะครับ แล้วก็ใช้ง่ายนะจริงๆอ่ะ มันก็บอกแค่เกรด3ตัวต่อมาตัวนี้ตัวเก่งเลยนะครับอสุรกายสีแดงเพลิงโฮเวล มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ถ้า vanguard ของคุณ มีคำว่าเอเซล นะครับ ถ้า vanguard คุณมีคำว่าเอเซลในชื่อการ์ด counter blast หนึ่งนำมันเข้า soul จั่วการ์ดหนึ่งใบ แล้วก็ call การ์ดหนึ่งใบจากมือลงช่อง rear อันนี้ก็เอามาปิดรอยรั่วของตัวเลเวนแฮนนะครับ ซึ่งมันจะทำอะไรบางอย่างเหมือนบอลไม่ได้นะครับ ตัวต่อมาครับ ก็มี text auto ดีเล็กเกา มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ vanguard ของคุณ เมื่อ vanguard ของเราลงสนาม ถ้า unit นี้อยู่ในแถวหน้า counter blast หนึ่ง call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากมือคุณ2ใบลงช่อง rear guard คุณ แล้วก็จั่วการ์ดหนึ่งใบ โอ้ ใบนี้ใบดีฮะ ใบแบบลากแล้วก็บวกพลังด้วยนะไอ้ลากแล้วก็จั่วด้วยนะ ตัวต่อมาครับ ก็เป็นโกพลาดินอยู่มีเทคอัศวินไร้ความเคลือบแคลงวีลากัส มี text continue ในช่อง rear guard นอกเหนือจาก turn คุณนี้บวก3,000ก็ text เหมือนตัวเกรดหนึ่งเมื่อกี้เลยก็คือ ไม่ใช่ turn ที่มันลงก็บวกพลัง อ่ะ ตัวต่อมา อัศวินแห่งความกระตือรือร้นกาเซียนัส นะครับ ตัวนี้มี text คือ continue ในช่อง rear guard ถ้าใน turn ที่มีการ call rear guard ด้วย ถ้า turn นี้มีการ call rear guard ด้วยค่า cost หรือความสามารถของการ์ดเนี่ย unit จะบวก 5,000 ก็คือถ้ามีการเรียกแบบพิเศษ ตัวต่อมาครับ ใบนี้ ราชสีห์แห่งเพลิงวายุนะครับวันเดอร์เอเซลมี text แรก text active ในช่อง vanguard เท่านั้นนะ soul blast หนึ่งแล้วก็ retire ตัวเกรดหนึ่งก็คือ retire ตัวโฮเวลก็ไอตัวที่เหมือนบอลเอเซลร่างเกรดหนึ่งเมื่อกี้นะครับ ในช่อง rear guard ค้นหาราชสีห์ผู้เร่าร้อนบอลเอเซลก็คือหาบอลเอเซลในชุด EV EB 03นะครับ มา ride หนึ่งใบ แล้วก็ใน ride ในภาพ stand และได้-1จากนั้นสลับกองการ์ดคุณก็เป็นการตัวหนึ่งที่เล่นคู่กับตัวนั้นแล้วไว้ superior ได้คืออันนี้ไม่จำเป็นต้องมีมือเหมือนพวก เบอร์แมนกับการเลตแล้วตัวนี้สามารถจัดการตัวเองได้เลยนะครับ เรียกมาจากกองได้ และมีเทคหนึ่งครับเป็น text auto ในช่อง rear guard เมื่อมันลงสนามคุณสามารถ call การ์ดจากบนมือคุณหนึ่งใบ ลง rear guard ได้ก็คือเป็นการลากเพื่อนในแบบพิเศษด้วยให้ด้วยนั่นเอง ตัวต่อมาครับเป็นเกรด2อัศวินแห่งการ ทำเต็มที่ชื่อแปลกที่หมายเอเซลุสนะครับ มี text auto ในช่อง van ช่อง rear เหมือนกัน เมื่อลงสนามจากมือทิ้งการ์ดบนมือคุณหนึ่งใบ ดูการ์ด3ใบจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ดที่มีเกรดต่ำ กว่าหรือเท่ากับ vanguard ของคุณหนึ่งใบ call ลงช่อง rear guard นำการ์ดที่เหลือไปไว้ใต้กองการ์ดคุณใบนี้ถ้าใครแบบว่าเฮ้ยอยากไว้โดดบ่อยๆ ใบนี้ช่วยได้นะครับ ตัวต่อมาครับเป็นเกรด3ที่ไม่มี grip นะครับ ก็คืออัศวินแห่งความแข็งแกร่งไอแห่งพลังแกร่งนะครับ เพลามัสมี text continue ในช่อง rear guard ใน turn คุณทำการ call rear guard 4ใบหรือมากกว่า unit นี้จะบวก 20,000โอ้โห แล้วเชื่อเลยว่าแบบพลังสูงจริง โอเค โกเหล็ก2ใบ ใบหน้ากล่องครับ อัศวินเคียอัศวิน หมาป่าสีเงิน9มอนะครับ โอ้โห แล้วเทคแม่งอ่านยากหายเป็นฟอยล์ด้วย มี text continue ในช่อง vanguard ครับ ถ้าคุณมีการ์ดบนมือ1ใบหรือต่ำกว่า rear guard ทั้งหมดของคุณไม่สามารถถูกโจมตีและ ถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่งได้ เออ มือกูน้อยแล้วมันเสียกให้กูเล่นได้อีกเอา นะครับ แล้วมี text หนึ่งครับ มี text auto ในช่อง vanguard เมื่อลงสนาม counter blast 1ดูการ์ด3ใบจากกองการ์ดคุณ ค้นหาการ์ด1ใบ call ลง rear guard นำการ์ดที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองการ์ดคุณ และ unit ของคุณ6ใบ unit ของคุณ6ใบนั้นบวก 3,000 จนจบ turn โอ้เปิด3 call ก็ถือว่าง่ายนะ ก็มันแค่เปิด3 call แต่ว่ามันจำเป็นต้องลง van อาจจะต้องเอามาสแปมลงช่อง van เรื่อยๆนะครับ ตัวสุดท้ายครับ ก็ต้องบอกก่อนกามอเมื่อกี้มันจะไปเล่นอีกสายหนึ่งได้นะ ก็พยายามปั้นอีกสายหนึ่งก็ได้ ตัวสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของเลเวนแฮร์นะครับเลเวนแฮร์จะมี text auto ขออภัยมี text อันแรกเป็น active นะครับ บนมือ ถ้า vanguard ของคุณนะครับ เป็นตัวบอลเอเซลก็สามารถ counter blast 1แล้วก็เอาตัวมันเองอ่ะ ride ในสภาพ stand ได้เลยคือ ถ้าสมมติว่าเรา superior มา แล้วก็ส่วนใหญ่ร่าง superior มันจะได้-1ใช่ป่ะไอ้นี่คือกระโดดปุ๊บทับก็ได้ปกติเลยนะครับ แล้วมีเทคหนึ่งครับเป็น text auto ในช่อง vanguard เมื่อโจมตีถ้าเรามีบอลเอเซลอยู่ใน soul counter blast 1ครับ unit บวก15,000บวก1 cri แล้วฝั่งตรงข้ามไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์หรือพวก PG พวก Sentinel อ่ะจากมือมาป้องกันมันได้นะครับ โคตรโกงครับบอกเลยใบนี้ โอเค มาถึงนารุคามิครับ ก็จะมีที่เหลือก็จะมี front มาเพิ่มให้อีกหนึ่งใบนะครับ แล้วก็จะมีคิมาเพิ่มให้อีกหนึ่งใบนะครับผมก็อันนี้เป็นของไม่บอกกันนั้นเพราะมันไม่มีเทคอะไร แล้วก็จะมี PGG RPG ดอ PG ครับ อันนี้มาเพิ่มให้อีกหนึ่งใบเช่นกันนะครับ ซึ่งมันก็ปกติแหละของ deck พวกนี้ก็จะมีตัวมาเพิ่มให้ แล้วก็ใครที่อยากเปลี่ยนตัวเริ่มนะครับนะมันจะถือว่าเป็นตัวเริ่มไหมก็ไม่ถือว่าเป็นตัวเริ่มนะ เป็นเกรดศูนย์ที่เพิ่มเข้ามาดีกว่านะครับ ก็ตัวนี้จะมี text auto นะชื่อก่อน Elect Electhercell ดาโกคิดนะครับ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อ unit เมื่อโจมตี hit ในการโจมตีที่ unit นี้ boost ให้ retire ตัวมันเอง และเลือกใบ rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง 1 ใบ อันนี้คือใส่ไว้ใน deck นั่นแหละนะครับ ใครอยากที่แบบเฮ้ยอยากมีตัว boost ไว้ retire แถวหน้าเขาก็ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ตัวต่อมาครับก็เป็นเกรด1ครับ Dragon Dancer เลจิน่ามี text active ในช่อง rear guard ถ้าคู่แข่ง มี rear guard แถวหน้า 1 ใบหรือต่ำกว่านำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือก rear guard ของคุณ 3 ใบบวก 5,000 นะครับ ก็โอ้โห ถือว่าเอามาปั๊มพลังเลยแหละ ใบนี้ถือว่าจัดอยู่นะ ถ้าใครอยากปั๊มพลังก็ได้นะครับ ตัวต่อมาครับ หอกสายฟ้าแห่ง หอกสายฟ้าเสียดแทงนะครับแรมซี่ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost vanguard ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้านะครับ counter blast 2นำการ์ดใบนี้เข้าสู่ soul stand rear guard ของคุณ1ใบ จับ rear stand ได้ด้วยโอแม่เจ้า มันก็ดีนะ แต่ก็แอบดูเปลืองตรง counter blast ว่า counter blast มันกินเยอะอยู่แล้ว ตัวต่อมาครับใบนี้ได้ใช้แน่นอนสายฟ้าแห่งความหวังนะครับเอเฮเลนาตัวนี้มี text auto ในช่อง rear guard ครับ once per turn เมื่อ rear guard ของคู่แข่งนะครับ ถูก bind ใน turn ของคุณ ถ้า บน damage ของคุณไม่มีการ์ดหงายหน้าอยู่เลยอย่างเงี้ยก็คือคว่ำไปหมดแล้ว counter blast ไปหมดแล้ว แล้วก็ทำการ soul blast 1หงาย dam 1ครับ ง่ายๆเลย แต่ว่าเป็น once per turn นะ แต่ถ้ามีหลายตัวก็คือใช้เริ่มใช้ทีละตัวได้ ตัวต่อมาครับ ตัวนี้เก่งเลย Demolition Dragon มี text แรกเป็น continue ในช่อง rear guard ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่มี rear guard แถวหน้านี้บวก 3,000 ก็กลายเป็น boost มือหนึ่งได้เลย หรือตีมือหนึ่งก็ได้ แล้วถ้ามี text หนึ่งครับ เป็น text auto ในช่อง vanguard ถ้ามันโจมตี hit เขา hit vanguard เขา unit บวกจั่วหนึ่งนะครับ ก็ยืนถ้าเริ่มหลังจะได้เปรียบตัวเนี้ย ตัวต่อมาครับกับ Rising Phoenix มี text auto ใน drop zone เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก retire นะครับ คุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard นะง่ายๆเลยนะถูก bind นะครับถูก bind ใน turn คุณคุณสามารถ call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard ได้นี้บวก3,000กลายเป็นตี11,000ก็คือมันตายก็ชุบกันรัวๆนะครับ ตัวต่อมาครับ เกรด2ขอโฟกัสอีกทีหนึ่ง เกรด2ครับกับโว ไวเวิร์นแห่งสายฟ้าคลั่งนะครับ มี text auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนามเลือก rear guard ของคู่แข่งไม่เกิน1ใบ เคลื่อนย้าย unit นั้น เคลื่อนย้าย unit นั้นไปช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ในแถวหน้าแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ ถ้าคุณไม่เลือก unit นั้นจะบวก3unit นี้จะบวก3,000ก็คือเอาง่ายๆ ถ้ามันลงมาสนามเนี่ยปุ๊บ เลือก rear guard ของคู่แข่งไม่เกิน1ใบ เคลื่อนย้ายมาก็คืออาจจะต้องเป็นช่องซ้ายหรือช่องขวานั่นแหละ มันทำให้มันทำลูกเล่นมันง่ายขึ้นนะจริงๆ พอเคลื่อนย้ายมาปุ๊บลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ ถ้าเลือกปุ๊บถ้าคุณ ไม่เลือก unit นี้ก็จะบวก 3,000 แทน คือถ้ามันก็ถือว่าใช้ได้อะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้ไง เพราะว่าเราเป็นคนเลือก เอออาจจะเป็น combo ดีๆ ที่เกิดขึ้นก็ได้ ตัวต่อมาครับวานิลายืน12,000เลย จบง่ายดี ตัวต่อมาครับดากอนิกเดซไซ เดซไซมี2 text text แรกเป็น auto ในช่อง rear guard เมื่อลงสนาม soul blast 2เลือก bind การ์ดในแถวหน้าของคู่แข่ง1ใบนี้บวก 3,000 และมี text หนึ่งเป็น text continue ในการต่อสู้ที่โจมตี vanguard ถ้าคู่แข่งมี rear guard ในแถวหน้า ถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ unit นี้บวก 5,000 ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าในแถวแนวตั้งเดียวไม่มีกับมันและใน turn นี้มัน bind เขาไปอะไรอย่างเงี้ย unit จะบวกไปถึง 8,000 มันตีขึ้น 17,000 สบายๆนะเดซไซนะครับ แล้วก็ตัวต่อมาครับ ก็จะเป็น แฮมเบอร์นัคเคิลนะครับ Hammer Knuckle Dragon มี text active ในช่อง van หรือช่อง rear ก็ได้ counter blast 2เลือก bind rear guard ในแถวหน้าคู่แข่งใบดีบวก 5,000 เออ เอาค้อนทุบแล้วก็บวกพลังแต่ว่าทุบทุบเยอะไปหน่อย ค่าทุบแพงไปหน่อย ตัวต่อมาครับกับ Dusty Plasma Dragon มี text auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ rear guard ของคู่แข่งถูก bind ใน turn คุณ คุณสามารถนำ rear guard ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้สอง ทำให้ตัว rear guard ที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้สองใบบวกใบละ5,000จนจบ turn ได้นะครับ ก็ถ้ามีการบาย ปุ๊บ ก็บวกพลังให้ในแถวแนวตั้งมันสองตัวเออ ก็ตีแรงขึ้นเอาง่ายๆ ตัวต่อมาครับผมก็จะเป็น Beat Hawk Dragon มี text continue ช่อง van ช่อง rear ใน turn คุณ ถ้าคู่แข่งไม่มี rear ในแถวหน้าทีนี้บวกหมื่นตี22,000เลย ตัวต่อมาครับ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นถ้าจะเป็น mini break ride หรือเป็น break ride เลยก็ได้นะครับ กับ Detonic Slinger Dragon มี text แรกคือ auto ในช่อง van ช่อง rear เมื่อลงสนาม counter blast 1ครับ เลือก bind rear guard ในแถวหน้าฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบนี้บวก 5,000 และมีอีก text หนึ่ง auto เหมือนกันเมื่อมันถูก ride ทับนะครับ สามารถเคลื่อนตัวมันไปอยู่ในช่อง rear guard ได้ แล้วก็เลือก vanguard เราหนึ่งใบบวกหมื่นก็คือเอาง่ายๆครับ ถ้ายิ่ง ride ทับตัวมันก็อยู่ใน rear เพิ่ม vanguard เราก็บวกพลังหมื่นพอตัวมันกระเด็นเข้าไปอยู่ rear ก็ใช้ text กลับไปใช้ text บนได้ counter blast 1 bind rear guard แถวหน้าหนึ่งใบทีนี้บวก5,000เออใบนี้คือ break ride ดีๆนี่เองแล้วก็ break ride แบบเพิ่มตัวด้วยนะนารุคามิก็คือตรงนี้แหละลูกเล่นของมัน ตัวต่อมาครับ ก่อนไปถึงใบสุดท้ายกันกับ Dragonic Kaiser Vermilion มี text active ในช่อง vanguard once per turn counter blast 2 unit นี้บวก 5,000บวก1 cri จนจบการต่อสู้ถ้าคู่แข่งมี rear guard ในแถวหน้า 2 ใบหรือมากกว่านะครับ แทนที่จะบวก1 cri คู่แข่งจะ เราเองอ่ะจะสามารถโจมตีแถวหน้าทั้งหมดพร้อมกันได้ของคู่แข่งนะครับ ก็คือเอาง่ายๆ ถ้าเขาไม่มีแถวหน้าเนี่ย ตัวมันจะมี cri ถ้าเขามีแถวหน้า สองใบหรือมากกว่าเงี้ย ตัวมันก็จะตีออแทนนะครับ ก็มันอันนี้มันน่าจะอันเลือกไม่ได้นะ ก็คือมันอยู่ที่จำนวนแถวหน้าเขาที่เหลืออยู่ สุดท้ายครับกับจัวจี้สุดของ deck นี้และวิธีการเล่นที่แม่งโคตรกวนส้นตีนนะครับ กับเดโทนิก ดิวดากอนตัวนี้มี text auto ในช่อง vanguard once per turn เมื่อมันโจมตี van counter blast 1ครับ เลือก bind rear guard แถวหน้าฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ จากนั้นทิ้งการ์ดบนมือเราตามจำนวน rear guard ของคู่แข่งแน่ใช่ครับ ตามจำนวน rear guard คู่แข่งคือถ้าฝั่งตรงข้าม ไม่มี rear ในสนามเลย ไม่ต้องทิ้งครับ ก็คือ counter blast 1เฉยๆเลย แล้วก็ stand เมื่อจบการต่อสู้ตัวมันจะถูก stand ขึ้นมาแล้วบวก5,000แต่ได้ยลบ1นั่นเอง ก็เอาง่ายๆ ถ้าไม่เขาฝั่งตรงข้ามไม่มี rear ก็ไม่ต้องทิ้งมือแค่นั้นเอง ถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear เราถึงก็ต้องทิ้งมือนะครับ ก็ถือว่าโคตรโกงเลย ประมาณนี้ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์นะครับผมติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อพลาดคลิปต่างๆทางช่องเรา อยากสนับสนุนช่องเราครับ เพียงเดือน 35 บาท สามารถสมัครเป็น TRAP Member ได้นะครับผมฝากแฟนเพจด้วย VFT by TRAP Channel ฝากร้านเรา TRAP Shop วันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่างๆทางช่องเราผม สวัสดีครับ